เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สวนดอกไม้ไร่คุณอารีแอดกระบี่เปิดให้ผู้สูงอายุและเด็กเข้าชมฟรีนายรอฟิอะยะโกบอายุห้าสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบสามหมู่สองตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่กล่าวถึงแนวคิดในการปลูกสวนดอกไม้ไร่คุณอาริยาแอดกระบี่ว่าเดิมตนเองได้ปลูกดอกไม้ไว้ดูแลกับภรรยาประมาณ สองถึงสาม ชนิดดอกไม้ก็เจริญเติบโตสวยงามดีประกอบกับเป็นคนที่รักและชอบสวนดอกไม้ประเภทสวยงามจึงตัดสินใจปรับพื้นที่ประมาณสิบสองไร่แล้วมาปลูกเป็นสวนดอกไม้ประเภทสวยงามอย่างจริงจังสำหรับสายพันธุ์ที่นำมาปลูกได้แก่พันธุ์ซอยไก่หรือซีโรเซีย มาการเร็ตญี่ปุ่นดอกดาวเรืองดอกเฟื่องฟ้าโดยได้เริ่มปลูกประมาณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาใช้เวลาปลูกประมาณสามเดือนก็เริ่มออกดอกสวยงามสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมเป็นอย่างมากโดยจะเปิดให้ผู้สูงอายุและเด็กเข้าชมฟรีเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน